เออ ลูกมังกรพร้อมจู่โจมตอนที่ 95 ไปเริ่มกันเลย เธอไม่ใช่ไปจิ๋วซือใช่ไหม ฮะเออ คุณพูดอะไรนะฉันไม่ใช่ไปจิ๋วซือเหรอ แล้วไปจิ๋วซือเป็นใครล่ะ ฉันนี่แหละอาจิวตัวจริงเสียงจริงไม่ติงนาง แค่ตูไม่ใช่มังกรเฉยๆอ่ะ ซื่อเหมือนจริงน่ะคืออาจิวตัวจริง อย่าคิดว่าฉันโง่สิ เออมันก็โง่แล้วนะทีหนึ่งอ่ะ เธอเป็นใครกันแน่ เธอกล้าได้ยังไงมาแกล้งเป็นผู้หญิงคนโปรดของฉัน คิดจะหลอกฉันเหรอ ฉันไม่ปล่อยเธอไปแน่ นี่บีบคอซะใจไหม ทำไมวะทำไมบทต้องมาส่งให้ตูเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ ทำไมคนถึงชอบบีบคอกันจังเลยเรื่องเนี้ยพระเอกยันตัวร้ายเนี่ยฮะ น่าสงสาร นี่ โอ้ย ซื่อเหมิงจิ้ง เธอเหมือนกับอาจิวมากกว่านี้จริงๆด้วยอ่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอสามารถที่จะฆ่าไปจิวซือตัวปลอมได้ในทันทีอ่ะ ที่การประชุมสุดยอดสีชาติเริ่มอ่ะ ฉันเกือบจะฆ่าอาจิวแล้ว ฉันเกือบจะฆ่าเธอแล้วจริงๆอ่ะ โถ่เว้ย โอ้ยเจ็บ คนบ้า คุณเขาหยางคนบ้า นายบ้าไปแล้ว เรื่องเฟซบุ๊กเอ้ยเรื่องเว่ยป๋อสิ เอ๊ะเออนั่นแหละ ไม่แปลได้ไหมเอาแบบสั้นๆแล้วเลิกมั่นก็เลิกไปซะก็จะไม่ซื่อเหมือนจริง เจ้าชายคนนั้นสนใจอะไรตัวคุณกันนะถ้าที่คุณเป็นของปลอมน่ะ ชื่อปัจจุบันของเธอคือชื่อเหมือนจริงฉันเกือบทำร้ายผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุดแล้วดังนั้นฉันจึงขอ ตัดแขนโดยการสมัครใจฉันขอโทษ เอาง่ายคือมาพบขอโทษ อันนี้ก็บอกสมองเพี้ยนหรือ ได้รับความเสียหายหรือเปล่าอีกคนนึงก็บอกว่า นี่เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยหลอนหรือเปล่า ส่วนอีกคนนึงนี่บอกว่า ส่งรูปมังกรมาให้เขาเร็วเอามาฟาดหน้าเจ้าชายเกาหยางอย่างย้อนแยง อืมนั่นแหละ หน่อยใจนั่น ทำไมเธอถึงยังมีชีวิตอยู่แล้วกลับมาคว้าของที่เป็นของของฉัน ฉันไม่ยอมแพ้แน่ ชื่อฉันฉันไม่ยอมทุกอย่างที่เป็นไปจิ๋วซื้อต้องเป็นของฉัน อันนี้ก็แค้นฝังหุ่น แต่ฉันไม่สามารถแปลงร่างของตัวเองให้กลายเป็นมังกรเพื่อพิสูจน์ตัวเองได้นะสิ เออขอเผือกหน่อยนะครับองค์หญิง คนทั้งโลกรู้ดีว่าการเต้นรำมังกรของไปจิ๋วซื้อเนี่ย เป็นที่หนึ่งในการเต้นรำที่ดีที่สุดในโลกน่ะ การเชิดมังกรนั้นได้รับการบันทึกในสมัยโบราณของทวีปมูเท่านั้น และนั่นหมายถึงการเปลี่ยนความชั่วร้ายให้กลายเป็นความโชคดีในการปกป้องผู้คนน่ะ อ๋อ ไปจิ๋วซือออกแบบท่าเต้นด้วยการเชิดมังกรซึ่งโด่งดังที่สุดในวันที่ม่อเหยียนเหอขึ้นเป็นมงกุฎราชกุมารแห่งแอตแลนติกอะ คุณเลียนแบบมันมานับหมื่นครั้ง และเต้นได้ดีกว่าไปจิวซีตัวจริงด้วยซ้ำอ่ะ ไม่ใช่หลักฐานที่ทรงพลังที่สุดที่คุณจะเต้นกับเพลงมันใช่ไหมคะ ว่าไง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ น้องสาวของฉันได้รับบาดเจ็บที่รากระหว่างการคลอดบุตร และจะไม่สามารถเต้นได้อีกในชีวิตนี้ นี่ด่วนเลยค้นหาช่างภาพที่ดีที่สุดแล้วนำมาที่นี่ซะ
Three hours later.
อุ้ยว้าวดูนั่นสิโอ้นั่นมันอะไรน่ะโอ้โหว้าว
โอ้ ว้าว
มันคือการเต้นรำของมังกรน่ะ ใครกล้าบอกว่าเจ้าหญิงข้าเป็นตัวปลอมกันเลยเนี่ย นี่น่าเชื่อถือมากกว่าเขามังกรอีกนะ เป็นไปตามแผนของฉัน เงียบเงียบอันนี้ยา ฉันเกือบลืมกินลูกปัดมังกรที่เฉินเฟิงตู้ส่งกลับมาให้ฉันแฮะ กินสักเม็ดสิเผื่อได้อะไรกลับมา ฉันหวังว่าอันนี้จะไม่มีความทรงจำที่น่าละอายนะ ว้าวพิธีบวงสรวงได้เริ่มขึ้นแล้ว ว้าว โปรดขอให้นักบุญเต้นรำเพื่ออธิษฐานสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองสำหรับประเทศและประชาชนด้วย โอ้หมิงจิ้งสวยอ่ะ เอ๊ะเหลือจิวะ โอ้มาแล้วมังกรเชิดมาแล้ว ว้าวสวยนะเนี่ย ชอบก๊อปปี้แม่ง ก๊อปปี้ตัวเองในความทรงจำซะเลย เอ๊ะแต่ว่าท่านี้มันออกจากคุ้นๆฮะ หมิงจิ้ง หยุดเลย หืม อะไรเนี่ยไม่กล้าคิดเลยว่าฉันจะเป็นนักบุญเมื่อหลายพันปีก่อนน่ะ ทันทีที่เสียงกลองดังขึ้น ตัวฉันก็อดไม่ได้ที่จะเต้นโดยมีซื่อหมิงจิ้ง อยู่ในความทรงจำของฉัน ราวกับว่าฉันเกิดมาเพื่อเต้นเท่านั้นน่ะ เอ๊ะว่าแต่ใครมาหยุดตัวเนี่ยหมิงจิ้งหยุดเต้นแบบนั้นซะ หืมทำไมอ่ะ หนุกดีออก เอออะไรอ่ะฉันเป็นนักเต้นที่แย่งั้นเหรอ กูก็เต้นดีนะ สวยด้วย เปล่าหรอกคือว่า ตอนนั้นคุณก็ถามคำถามแบบนี้กับฉัน ในวันที่ฉันได้เป็นมกุฎราชกุมาร พระองค์ทรงดูการเต้นรำเพื่อแสดงความยินดีและฉันก็มีชื่อเสียงขึ้นมาในทันที ทุกคนบอกว่าไปจิ๋วซือเป็นพรของฉัน แม้ว่าฉันจะมีความสุข แต่ฉันก็รู้สึกควบคุมอารมณ์ไม่ได้โดยไม่มีเหตุผล ฉันขอให้คุณอย่าทำอะไรที่ตัวเองไม่มีความสุขด้วยการเต้นรำท่านี้อีก ตัวฉันไม่ชอบท่าเต้นของคุณ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เออไม่รู้ อ๋อ จากนั้นฉันจะไปที่ความทรงจำของเขามังกรเพื่อค้นหาให้มันชัดเจนอ่ะ มิงจิ้งอย่าไปกับเขาเลยนะ พวกเธอน่ะจะไม่มีวันได้อยู่ด้วยกันหรอก เพราะว่าเธอน่ะเป็นนักบุญผู้สูงศักดิ์ที่สุดในทวีปมูไงล่ะ และเขาน่ะเป็นแค่ แล้วไงล่ะ มหาอุปโลหิตทำนายว่าน้ำท่วมใหญ่ กำลังมาในโลกทั้งหมดก็จะถูกทำลายอ่ะ พี่ยังต้องการที่จะหยุดฉันไม่ให้ฉันไล่ตามความรักที่แท้จริงอีกเหรอ ม่อเย็นเหอและฉันน่ะได้เซ็นสัญญามังกรกันแล้วและเราจะไม่มีวันแยกจากกันอีกอ่ะ อะไรนะ มิงจิ้ง มากับผมผมจะปกป้องคุณเอง ตกลงพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันน่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมมาแล้ว ใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วย ลูกของฉันยังตัวแค่สามขวบครึ่งเองนะไม่เอา สาวน้อยศักดิ์สิทธิ์ที่แรมอีกครั้งสิอธิษฐานขอพรให้อากาศดีนะ มิงจิ้งไม่นะไม่มีเวลาเหลือแล้ว ถ้าไม่ออกไปตอนนี้มันก็จะสายเกินไปนะ แต่ว่า เออ เออลังเลแล้ว นี่ก็ชอบเลยอย่าไปยุ่งตัว ฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถทนดูผู้คนที่อยู่ในซากปรักผักพังนั้นได้นะ นี่คือภารกิจของฉัน
Tomorrow.